สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็มานาแล้วนะคะ มานาตอนเช้าแล้ว ป้าก็จะมาดูต้นไม้นะคะ ที่ป้าปลูกไว้ นี่นะคะ ต้นเงาะนะคะ เงาะ ก่อนที่จะไปจำปาดงนะคะ นี่ก็ต้นมะม่วงนะคะ สามฤดู นี่มะเขือน่ากินจังเลย นี่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะ นี่ก็เงาะนะคะ เงาะ อันนี้ก็เงาะนะคะ เงาะ ก็ทั้งหมดนะคะ เจ็ดต้นเนาะ ที่วันก่อนนะคะ ท่านผู้ใหญ่นะคะ ใจดีนะคะ ได้สั่งซื้อให้ป้าอรมาปลูกนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ เดี๋ยวป้าอรปลูกแล้วป้าอรก็จะตัดหญ้านะคะ อันนี้ก็ลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ เงาะลิ้นจี่รวมกันแล้วก็เป็นเจ็ดต้นนะคะ ดูมะละกอป้าอร อันนี้ฮอลแลนด์นะคะ ฮอลแลนด์ เดี๋ยวป้าอรจะมาเสียหญ้าออก แล้วก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เป็นฝุ่นนะคะ รู้สึกว่าจะออกเหลืองๆนะคะ ก่อนจะไปขายกล่องข้าวนะคะ ที่จำปาดง เดินดูต้นไม้ก่อน ก็มารดน้ำต้นไม้นะคะ อันนี้ก็ลำไยนะคะ คุณ FC ลำไย อันนี้ก็ลำไยนะคะ โอ้ย น้องไก่ก็มาควัด ป้าอรก็เป็นคนเอามาถม น้องไก่ป้าอรก็มาควัดออก ลำไยค่ะ ลำไย อันนี้ก็ต้นยางนานะคะ ที่ปลูกไว้ปีที่แล้วนะคะ ปีกายนะคะ ปีกาย อันนี้ก็ลำไยนะคะ ลำไย เดี๋ยวป้าอรไปขายกล่องข้าวหมดก่อนนะคะ ล็อตนี้นะคะ ที่ป้าอรได้สั่งซื้อกับกลุ่มเครือญาติพี่น้องนะคะ ที่บ้านวังเยี่ยมนะคะ กล่องข้าวนะคะ ป้าอร วันนี้ป้าอรจะไปเลาะขายนะคะ ป้าอรเลาะขายล็อตนี้เสร็จแล้วนะคะ กล่องข้าวเสร็จแล้วป้าอรก็จะเอาปุ๋ยนะคะ มาใส่ต้นไม้ก่อน ก่อนที่จะไปขายกล่องข้าวอีกเนาะ อันนี้ก็มะละกอฮอลแลนด์นะคะ ฮอลแลนด์นะคะ นี่ก็เป็นต้นมะนาวนะคะ มะนาวแป้นนะคะ แป้นพวงนะคะ แป้นพวง มีลูกติดมาด้วยนะคะ สองลูก อันนี้ก็ชะอมนะคะ ชะอมต้นนี้นะคะ ปลูกแล้วก็ขยันตัดเนาะ ขยันเด็ดนะคะ ขึ้นมายอดใหญ่ๆ นะคะ คุณเอฟซี ต้นเดียวนี่ก็พอกินเลยคุณเอฟซี อันนี้ก็ต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วง ป้าอรปลูกแกมใส่กับต้นชะอมนะคะ ต้นชะอม มะม่วงเขียวเสวยนะคะ เขียวเสวย นี่นะคะ เขียวเสวยแล้วก็สามฤดูนะคะ นี่ค่ะ สามฤดูเขียวเสวย นี่นะคะ ทั้งหมด 10 ต้นนะคะ ท่านผู้ใหญ่นะคะ ใจดีนะคะ สั่งมาให้ป้าอรปลูกนะคะ นี่ค่ะ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ขอให้ท่านผู้ใหญ่นะคะ ใจดีนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ นี่นะคะ ต้นมะม่วงทั้งหมด 10 ต้นนะคะ คุณ FC 10 ต้น ป้าอรก็ปลูกแจมใส่กับต้นชะอมนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ต้นขี้เหล็กนะคะ ต้นขี้เหล็ก